ดื่มโสมพลัสนอกจากจะแรงดีแล้ว ยังได้อะไรอีกบ้าง ไปดูกัน กับโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ มารุ้นรวยก่อนใคร ง่ายๆ แค่ไลน์โสมพลัสแล้วส่งรหัสใต้ฝา นอกจากจะลุ้นรวยแล้ว ยังสะสม point ไว้แลกของรางวัลได้อีกด้วย รู้แบบนี้ต้องดื่มโสมพลัสทุกวันแล้ว เพราะโสมพลัสยิ่งดื่มยิ่งได้ สะสมง่ายๆ แลกได้ทุกคน
ที่อำเภอหล่มสักครับนายมนัสสมณะผู้อำนวยการกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน ซึ่งเป็นผู้แทนของนางสาวมนทิราเข็มทองพัฒนาการจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะประธานคณะกรรมการคัดเลือกคนกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัด พร้อมด้วยคณะกรรมการคัดเลือกคนกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัดดำเนินการจัดกิจกรรมการคัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2564 ตามโครงการเชิดชูเกียรติคนกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีประจำปี 2564 มีนางอัมพรกุลวงศ์พัฒนาการอำเภอหล่มสักพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของพัฒนาชุมชน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลบ้านหวาย และวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าไทยหล่มบ้านหวาย เข้าร่วมกันคัดเลือกคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ระดับจังหวัดจำนวน 3 ประเภทได้แก่ ประเภทที่ 1 ประเภทสำนักงานเลขานุการคณะอนุกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุน พัฒนาบทบาทสตรีอำเภอดีเด่น ประเภทที่ 2 เป็นประเภทคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดีเด่น และประเภทที่ 3 เป็นประเภทกลุ่มอาชีพสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่น ทางนี้ทางรัฐบาลได้มีนโยบายในการจัดตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเมื่อปีงบประมาณ 2555 ภายใต้สำนักนายกรัฐมนตรี ต่อมาคสช.คณะรักษาความสงบแห่งชาติมีมติ 29 กรกฎาคม 2557 ให้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาอยู่กับกรมการพัฒนาชุมชน และนายกรัฐมนตรีเห็นชอบให้กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินการขอจัดตั้งกองทุนที่มีวัตถุประสงค์เดียวกับกองทุนบทบาทสตรี และต่อมาคณะรัฐมนตรีมีมติให้รวบรวมกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้ากับกองทุนบทบาทสตรี ซึ่งทางกรมการพัฒนาชุมชนโดยการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีภายใต้พระราชบัญญัติการบริหารทุนหมุนเวียนและข้อบังคับคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีว่าด้วยการบริหารกองทุนพัฒนาโครงการเพื่อให้การขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตามแผนการดำเนินงานและงบประมาณประจำปีส่งเสริมสนับสนุนให้สตรีได้เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีและเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติคนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีดีเด่นที่มีผลการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพสามารถเป็นแบบอย่างได้เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในพื้นที่